แล้วเรากินข้าวกันอยู่ปะ
ก็กินอย่างนั้นแหละ
ไม่ต้องวน
ตอนนี้นะเคลียร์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 ผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมง
วนเคลียร์เคลียร์เคลียร์
หนูกินหนูกิน นี่หนูก็กินอยู่นี่จะหมดแล้ว ดันดันดันหมดแล้วนี่ไง น้องปิ่นเนาะ โคเป็นอะตอมค่ะ
เหมือนมาก
เดี๋ยวหนูตอบแป๊บนึงนะคะ หันนะ
เออไม่เถียง เหมือนเกิน
หนูก็กินไม่กินตรงไหนทุกคนจะอยู่ดูหนูกินข้าวใช่ไหม
เอ อ
ดูปก ดูปกว่า
โอ้โห ข้าวดูหน้าอันดาอะดูตาอันดาอะ
ทำไมแกตลกมากเลย